Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
เหรียญ Rich Quack หรือ Quack คือเหรียญอะไร นะครับ แล้วทำไมเนี่ยมันเข้ามาในกระดานเทรดแค่ สอง วันถึงเติบโตถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Quack หรือ Rich Quack นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับคือเหรียญอะไรนะครับ จัดอยู่เหรียญประเภทอะไรทำไม มันเป็นเหรียญที่น่าสนใจ ซึ่ง เว็บไซต์ต่างประเทศหรือ YouTube ต่างประเทศก็ทำเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแฟนคลับของผมนะใน YouTube นะครับ คอมเมนต์ก็อยากให้ผมทำเหรียญนี้ขึ้นมา แต่ข้อมูลเนี่ยมันมีน้อยมากๆนะครับ อ่า มันไม่มีเรื่องของ อ่า รายละเอียดโปรเจกต์อะไรมากนะครับ แต่มันมีเรื่องของ manage ตัวเหรียญนะว่าเขาจัดสรร ไอตัวเหรียญเนี้ยไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วมีการจัดการสภาพคล่องอย่างไรนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้รู้ได้เลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญพวกตระกูล Altcoin นะครับ อันนี้คาดการณ์สั้นๆนะครับ ไม่ได้บอกอย่างตรงตัว เพราะ Rich Quack เนี่ยเป็นโทเค็นแบบ Deflationary นะครับ หรือมีสภาวะเงินฝืด ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ ที่มี แอล พี อัตโนมัติ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีฟีเจอร์อัตโนมัติถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ Rich Quack เป็นแพลตฟอร์ม Launchpad นะครับ แบบกระจายอำนาจนะครับ พร้อมกับคุณสมบัติเป็น Mega Jackpot นะครับ Raffle and Lottery นะครับ สำหรับผู้ถือเหรียญ Quack เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป ถือและครอบครองได้นะครับ ตามอีเวนต์ต่างๆที่ทางบริษัทกำหนดไว้นะครับ ฉะนั้นเครือข่ายอันนี้ขับเคลื่อนโดย Binance Smart Chain คือมีการ มีการลงโปรเจกต์นะครับ ไว้ใน แพลตฟอร์มของ Binance Smart Chain นั่นเอง นั้น Rich Quack เนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่อยู่บน Binance Smart Chain แต่ยังซื้อบน Binance ไม่ได้นะครับ อ่า ถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ย สองช่องทาง แนะนำว่าติดต่อผมมาดีกว่าว่าซื้อยังไงนะครับ และเราก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ เข้าไปศึกษาหาความรู้ด้วยกัน นะ ใครรู้ข้อมูลมากกว่าที่ผมนำเสนอ สามารถใส่มาได้เลยนะครับ ใต้โพสต์ นะ ผมก็หาข้อมูลตามที่ผมหาได้ เพราะผมหาใน CoinMarketCap ก็ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยละเอียดอะไร ผมก็เลยมาดูตรงเว็บไซต์ที่ มีท่านหนึ่งนะครับ ได้ทำเอาไว้นะครับ แต่ก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดูในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็โอเคนะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ย พอผมดูอ่ะผมยังไม่ค่อยเชื่อถือมากเท่ากับ Dogzilla นะครับ ที่เป็นเหรียญด็อกด็อกผสม Godzilla นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีไอเขาเรียกว่า อ่า DApp หรือ DeFi อ่ะเป็นของตัวเองนะครับ ฉะนั้นการติดต่อการสื่อสารอะไรอ่ะผมก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือไอตัวเนี้ย มันจะเทรดได้ที่ไหนนะครับ ลืมลืมบอกไปนะ เอ่อตัวเนี้ยเทรดได้ที่นะครับ Pancake Swap นะครับ คือซื้อเหรียญเนี่ยจาก Binance แล้วก็เข้าไปใน iWallet นะครับ แล้วก็ทำการซื้อจาก Pancake Swap ถ้าไม่รู้วิธีเข้ามาถามผม ที่ Facebook ได้นะครับ ไม่รู้วิธีแต่อยากซื้อ เพราะมันน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันเติบโตที เมื่อวานเนี่ย ประมาณวันเสาร์เนี่ยถึง สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะนะครับ เติบโตอย่างมากเลยจาก ศูนย์ แปด ตัวตอนนี้เหลือ เจ็ด ตัวเข้ามาในกระดานเทรด Gate ดอท ไอ โอ แค่วันที่ ห้า นะครับ ใช้เวลา สอง วัน เติบโตอย่างมากเลยนะครับ ก็เสียดายนะ ไม่รู้จักเหรียญนี้ไม่งั้นก็เข้าไปซื้อ Pancake Swap ตั้งแต่ต้นน้ำแล้วนะครับ แต่เอาละตอนนี้ยังลงทุนทันอยู่ เพราะมันยังแค่ศูนย์เจ็ดตัวนะครับ และก็ใครจะลงทุนในเหรียญพวกนี้ผมก็แนะนำว่า ให้ จัดสรรความเสี่ยงเอานะครับ อย่าไปลงทุนหลักหมื่นหลักแสนนะครับ หวังที่จะรวยกับมัน ผมก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเป็นพวก อ่า โดน rug pull นะครับ จากเหมือนกับไอ ไอ Squid Game อะนะครับ ที่โดน rug pull ไปอะนะครับ เงินหายไปหมดเลย แล้วโครงการโปรเจกต์ก็หายไปหมดเลย Binance ก็ตามตัวอยู่นะครับ แต่เอาล่ะ ในเนี้ยเขาบอกว่ามันอยู่ในชุมชนของ บี เอส ซี นะครับ Binance Smart Chain และมันก็มีการตรวจสอบความปลอดภัยทั้ง T-Rate แอล พี Lock นะครับ แล้วก็ Anti-One นะครับ แล้วก็ Rug Proof ด้วยนะครับ ก็ ก็มีการพิสูจน์นะ เหรียญนี้ระดับหนึ่งนะครับ ว่า เออมันก็น่าเชื่อถือนะครับ แต่ว่า ดูแล้วอ่ะมันก็ยังไม่มี ไม่มีไอ แอปหรืออะไรเป็นของตัวเองนะครับ ก็ ต้องดูกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดจะลงทุนเนี่ย ก็แนะนำเลยว่า อ่า สัก สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ สองร้อย ถึง สองพัน อ่ะนะ น่าจะคุ้ม ถ้าเกิดเหรียญนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็เสียไปแค่นั้นก็ดีแล้วอ่ะนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าจะลงทุนในเหรียญพวกเนี้ยที่ไม่ค่อยรู้จักนะครับ เราก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรมันนะ ฉะนั้น แต่ว่าราคาเนี่ย ศูนย์น่ะหลักศูนย์น่ะมันน่าสนใจนะครับ คือลงทุนแค่ประมาณ สองร้อย สี่ร้อย คุณก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาได้ระดับหนึ่งคุณก็ได้เป็นพันกว่าล้านแล้วอ่ะนะครับ นั้นผมตอบได้เลยว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ผมต้องบอกตรงนี้แหละ โอเค เรามาจบกันตรงนี้นะครับ บอกว่าเหรียญนี้มีความเสี่ยงยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นการลงทุนของคุณลงทุน เท่าไหนนะครับ ถึงจะไม่มีความเสี่ยงนะครับ คือมีความเสี่ยงน้อยที่สุด เพราะเหรียญพวกนี้มันก็ต้องลุ้นอยู่แล้วนะครับ โปรเจกต์มันจะผ่านไปได้หรือเปล่า โปรเจกต์มันจะดีหรือไม่ เนี่ยแหละเป็น สิ่งที่คุณต้องศึกษาและทำความเข้าใจมันตลอด โอเคนะครับ การทดสอบของมันนะครับ พื้นฐานทำให้เหรียญนี้มันมีความคลีน มากพอสมควรแล้ว คือ อ่าถ้าเกิดคุณจะลงทุนนะครับ คุณก็ลงทุนกับมันได้นะครับ จัดการความเสี่ยงเอาเองละกัน เหรียญนี้มีแพลตฟอร์มนะครับ ชื่อ Quack Launch นะครับ Quack Launch Platform อ่าการเข้าใช้ Quack Scamming นะครับ ก็สามารถที่จะ คุณก็จะสามารถลงทุนกับมันได้ อันนี้สะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ ก็สามารถเข้ามาลงทุนกับมันได้ แล้วก็มันมีอีกอันนึงคือแพลตฟอร์ม Lotto นะครับ มันเป็นลอตโต้รายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน เพื่อให้เราสามารถเดิมพันกับ Quack ได้นะครับ Rich Quack เนี่ย และรับ Rich Quack ด้วยนะครับ Quack น่าจะเป็นพวกโทเค็นนะครับ เราก็ Rich Quack น่าจะเป็นพวกเหรียญที่ไว้เก็งกำไรนั่นเอง จะมีอีเวนต์พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ Mega Quackpot นะครับ Raffle นะครับ ผู้ ถือทั้งหมดจะสามารถชนะ Mega Quackpot ได้นะครับ ยิ่งมี Quack อะหรือเหรียญนี้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ เราเลือกที่จะออกแบบโทเค็นของเรานะครับ มีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ยของ Quack นะ มีการบริหารทั้งหมดนะนะนะครับ ในการจัดการ supply ของมันเนี่ยในเนี้ยเขาบอกว่าค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ safe นะครับ auto farm เนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แจกจ่ายให้กับผู้ถือรวมถึง black hole ด้วยนะครับ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Auto แอล พี นะครับ และ คุณสมบัติของ Anti วัน นั่นเอง นี่มันเขียนนะครับว่า Auto แอล พี Black Hole เนี่ยจะเพิ่มค่าล่วงเวลาให้กับ Quack โดยอัตโนมัตินะครับ สภาพคล่องที่ถูกล็อกไว้ในทีมกับ สภาพคล่องของเงินสดนะครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ confirm มาอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะให้เห็นว่า เอ้ย ฉันไม่ rug pull แน่นอนนะครับ เราก็อุปทานเหรียญทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน ล้านล้านเหรียญนะครับ ก็มีเหรียญจำนวนจำกัดเลยนะ ถ้าเกิดคุณครอบครองก็ อาจจะไม่มีการเผานะครับ แต่มีจำนวนจำกัด คุณเคยเห็นเหรียญพวกนี้ไหมนะครับ อาจจะเป็นเหรียญตัวหนึ่งเหรียญมีมนะครับ ที่เรารู้จักคืออีลอนนะครับ อีลอนนะมีอุปทานหรือมีจำนวนเหรียญนะน้อยกว่า ชิบะอินุอีกนะครับ แต่ความน้อยของมันอ่ะทำให้ราคาเนี่ยมันเป็นที่หอมหวานนะ คือมันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับชิบะอินุแต่ว่า มันเป็นเหรียญหนึ่งที่ตามชิบะอินุอยู่ ถ้าชิบะอินุมีการเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะไม่ค่อยขยับราคา แต่ถ้าเกิดชิบะอินุมันมีการร่วงเท่าไหร่นะครับ ไอเหรียญเนี่ยอีลอนเนี่ยยิ่งมีการพุ่งเท่านั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าคนก็จะเล่นนะครับ ในสัดส่วนที่แตกต่างกันจัดการความเสี่ยง เพราะอย่างอีลอนมันก็ มันก็ไม่ใช่เป็นเหรียญที่โด่งดังเท่ากับชิบะอินุนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญปั่นของอีลอนมัสก์ตัวหนึ่งแหละนะครับ ก็ในเวลาที่ชิบะอินุเนี่ยมีการลดนะครับ มันเพิ่มขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ผมลงทุนไปแค่ประมาณ อตอนที่ศูนย์อ่ะมันอยู่แค่ หกตัวนะครับ ตอนนี้เหลือศูนย์ห้าตัวแล้ว นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว เก้า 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 อะไรเนี่ยนะ ผมลงทุนตอนนั้นนะครับ แล้วผลปรากฏว่าพอลงทุนไปได้สักพักหนึ่งนะครับ อ่า ราคามันขึ้นดีขึ้นเลยนะครับ ผมได้กำไรอีกเท่าหนึ่งอ่ะ นะครับ จากลงทุนประมาณ หกสิบ กว่าดอลลาร์ได้ประมาณเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เห็นนะว่าเหรียญที่มีอุปทานจำกัดนะครับ มันก็ยิ่ง ราคาสูง อาจจะไม่ได้มีการเผานะครับ อ่า Quack ตัวนี้อาจจะมีการเผา เบื้องอ่า ครั้งหลังเนี่ยเราก็ต้องว่ากันอีกที เอาแหละ ฉะนั้นอุปทานของ Quack นะครับ สภาพคล่องเขาจะเก็บไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าสู่อัลกอริทึมนะครับ ที่เป็น black hole หรือหลุมดำ ของเขาโดยตรงนะครับ คือว่า มันมีการ ตรึงนะครับ ไอ้จำนวนอุปทานตรงนี้ไว้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ Quack สำหรับคุณนะครับกำไรทั้งหมดในแพลตฟอร์มของ ของ Quack เนี่ย นะครับ จะมีการจัดการอย่างนี้ เขาบอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รางวัลการขุดผู้ให้บริการสภาพคล่องนะครับ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลการขุดผู้ให้บริการสภาพคล่องก็น่าจะเป็นสัดส่วน ห้าสิบ สามสิบ ก็น่าจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น Mega Jackpot Raffle นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกรางวัลต่างๆ ฉะนั้น Quack เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเกมของมันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะ เขาจะแบ่งอย่างเงี้ยนะครับ Rich Quack สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ ทำให้เห็นนะครับว่าคนเข้ามาร่วมได้นะครับ ก็ก็แบ่งเป็นเจ็ด choice ด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ Quack Token นะครับ คือเว็บไซต์การสร้างโซเชียลมีเดีย นะครับ แล้วก็สองคือการตลาดและการแสดง ตนนะครับของโซเชียลมีเดียแล้ว สาม คือ Stealth Launch นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ คือการจัดหา แอล พี บน Pancake Swap นะครับ สี่ คือการส่ง ซี เอ็ม ซี นะครับ Coin Gecko และก็ Blockfolio นะครับ Folio นะครับ ถ้าเกิดสะกดผิดขอประทานอภัยของ Blockfolio นะครับ ส่วนที่ ห้า คือการรับสมัครอาสารับอาสาสมัครนะครับ หก คือการจับแคมเปญการตลาดนะครับ เจ็ด คือการตรวจสอบโทเค็นโดย T-Trade นะครับ การปล่อย Launchpad Mega Jackpot Raffle นะครับของ Lottery คือการซื้อนะครับโทเค็นผมก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าสามารถเข้าไปใน Gate dot io ได้นะครับ เข้ามา สอง วันเติบโตถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ Gate dot io ก็สามารถที่จะเข้ามาทักได้นะครับ ที่เพจของผมนะ แล้วผมจะส่งลิงก์ Gate dot io ให้นะครับ หรือว่าจะไปที่ Pancake Swap ก็ได้ซื้อขายในนั้นนะครับ ก็ซื้อไม่เป็นทำไม่เป็นก็เข้ามาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบ ผมจะดูแล้วก็ตอบคำถามให้นะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับทุกท่านนะครับสำหรับข้อมูลตรงเนี้ยผมก็มีอยู่ประมาณเท่านี้แหละนะครับ มีแค่เรื่องของการจัดการอุปทานการจัดการสภาพคล่องของ Quack กันนะครับ ว่ามันเป็นเหรียญอะไร แต่เอาละนะครับ โดยทั่วไปมันเป็นเหรียญ altcoin นะครับ เพราะว่าผมก็ดูใน Gate dot io และใน category เนี่ยมันไม่มีในเหรียญมีมนะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญ altcoin ตัวหนึ่งนะครับ ใครมีคำตอบดีๆก็สามารถโพสต์ลงมาใต้คลิป เดี๋ยวข้อมูลมันเริ่มดีขึ้นมีมากขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้มาให้นะครับ จะทำมาเป็น อี พี ที่สองให้เพิ่มนะครับ ตอนนี้มีข้อมูลอยู่เท่านี้ แล้วดูใน Coin Market Cap ก็ยังไม่มีการแปลข้อมูลก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็จัดความการความเสี่ยงเอาละกันนะครับ ก็ต้องป้องกันการ rug pull ด้วยนะครับ ลงทุนน้อยๆนะนะครับ แล้วพอมันเติบโตเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันอีกที มีข้อมูลมากขนาดไหน เราค่อยว่ากันวันหลังอีกที แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่ม เราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะในไลน์กลุ่มเนี่ยฟรี และก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถเข้ามาคุยได้ในไลน์กลุ่มนะครับ ใครอยากที่จะเข้าไปคุยในเหรียญนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Rich Quack เนี่ย สามารถเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code มาให้นะครับ เหรียญนี้อยากเข้าไปคุย เดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มไว้ให้นะ โอเค ผมหวังว่า Rich Quack นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้